โอเคครับพี่นันตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าที่นี่มีบริการติดฟิล์มด้วยผมอยากรู้ว่าไอ้ตู้เนี้ยผมเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้ว <laughs> มันคืออะไรครับ
ไอ้ที่อยากบอกมาก
อ่ะ
อยากบอกมากอยากแนะนำมากเลยก็ว่าคือเราร้านเราขายฟิล์มแล้วขายทุกยี่ห้อทีนี้พอลูกค้าถามว่าดีอย่างไรเนี่ยมันก็พูดได้นะกันร้อนกันรังสี
ขอฟังหน่อย ครับ อืม
UV
อ่าอืม
กันแสงกันเป็นเซรามิกอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตู้นี้มันเป็นตู้ทดสอบเลย
โอเค
เป็นตู้ทดสอบฟิล์มเลยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นตัววัด IR เป็นตัววัดอุณหภูมิความร้อน
ครับ
สมมติผมให้ดู
วัด IR เนอะค่า IR เนาะ
ครับ ค่า IR ค่าอุณหภูมิความร้อน แล้วก็หลอดไฟนี่275 วัตต์
ครับ
เดี๋ยวผมลองเปิด ความร้อนมันจะขึ้นอยู่ประมาณ
136อืม
136ทีนี้ฟิล์มทั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่บอกว่าฟิล์มอะไรเอาเป็นฟิล์มไอ้นี่ดีกว่าไม่บอกว่าฟิล์มอะไรเนาะแต่ว่าเป็นที่เขาบอกว่าเป็นเซรามิกแล้วกัน
ครับ โอเคฟิล์มเซรามิก
เซรามิก ฟิล์มเซรามิกทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยยี่ห้อดังๆในท้องตลาดเนี่ยดูว่าจาก138มันจะเหลือเท่าไหร่เนาะ136 137อ่ะมันจะลดแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่
เหลือ 39.8
โอเค
ความร้อนผ่านมาได้แค่นี้
อ่ะแล้ว เอาสัมผัสดู
ผมขอสัมผัสหน่อย
ยังอุ่นๆอยู่ไหม
มีความรู้สึกครับว่าอุ่นๆนะ
โอเคตัวนี้ราคาเหรออยู่ประมาณตั้ง 6,000 ทั้งคันนะ
โอ้ ทั้งคัน 6,000
ครับ 6,000 ตัวนี้เป็นตัวทดสอบคือการที่เราบอกว่าดีไม่ดีเรามันต้องมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่
อ่า
สามารถทดสอบได้
ผมเห็นด้วยเลยครับ
ใช่ไหม
เห็นภาพเลย
จะบอกว่า ดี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 ทำไมมันถึงดีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมจะใส่ฟิล์มตัวที่ผมบอกว่ามันกันความร้อนได้ดีจริงๆตะกี้มันเท่าไหร่นะเหลือ39
ครับ เหลือ 39.8
เอาตัวนี้ใส่ลงไป
โอเค ดูสิโอ้โห เดี๋ยวเหลือ 4.8 ครับคุณนัน
<laughs> ดูตรงนี้จับดู Amazing มาก
ไม่รู้สึก
<laughs> ดู
อุ้ย
ความร้อน
โอ้ร้อนนะครับถ้าเอาออกนี่ร้อนเลย
หายไปเลยเห็นไหม
หายไปเลย
Amazing มาก
Amazing มาก
<laughs> Amazing มากตัวนี้แล้วมันกันความร้อนไม่ว่านะมันเนื่องจากว่าฟิล์มตัวนี้เนี่ยที่ผมนำมาขายเนี่ยเพราะว่าเรามั่นใจว่ามันดีเวลาบอกลูกค้าแล้วไม่อายเหมือนไม่ได้หลอกลวงเขา
ครับ อืม โอ้พอเราทดสอบให้ดูด้วยใช่ไหม
มัน ทดสอบมันดูด้วยมันเป็นฟิล์มเซรามิก 100% แล้วมันอนุภาคนาโน
ครับ
อนุภาคของเซรามิกเนี่ย เซรามิกนี่มันเหมือนกับว่ากระเบื้องเซรามิกนี่แหละ
อ่า
เพียงแต่เขาใช้ระบบนาโนที่ทำให้มันเป็นฝุ่นอนุภาคเล็กๆแล้วเล็กที่สุดในบรรดาฟิล์มในท้องตลาดเลยนะครับคือ45 นาโนเมตรเนี่ย
ที่มีในท้องตลาดโอ้ โอเค
มันละเอียดมากการละเอียดมากเนี่ยมันทำให้ฟิล์มมันโปร่งแสง
อ๋อ
ภาพไม่บิดเบือนที่เขาบอกว่ามืดนอกสว่างในอ่ะจริงๆนะมันไม่ใช่ไอ้คำนี้เอามาใช้ผิด
อ่าครับ
คือการที่เรามองจากที่มืดอยู่ในรถมืดใช่ไหมมองออกไปข้างนอกสว่างอ่ะมันสว่างอยู่แล้ว
ครับ อ๋อมองจากข้างในออกไปข้างนอก
มันสว่างอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันเคลียร์ชัดแค่ไหน
สว่างอยู่แล้ว อืม
ฟิล์มเซรามิก 100% เนี่ยมันจะเคลียร์ชัดเหมือนแว่นชั้นดีแว่นแพงๆมันไม่มัวทำให้เราสายตาไม่ล้า
ครับ
แล้วก็ถ้าเรามองจากที่สว่างเข้ามาที่มืดในรถสัก 60% เนี่ย
อ่า
แน่นอนสายตานี่มันผ่านความมืดไม่ได้มันมืดอยู่แล้วซึ่งจะเอามาพูดเพื่อ
คือไม่มีเนาะมืดนอกสว่างใน
ไม่มันจริงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะฟิล์มมันเป็นเพราะ
มันจริง เป็นเพราะหลักการใช่ไหมครับ
หลักทฤษฎีหลักทางวิทยาศาสตร์
อืม โอเค
มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามาแล้วก็แนะนำลูกค้าให้ด้วย
ได้ครับ
ถ้าลูกค้าจะมาทดสอบมาพิสูจน์มาที่ศูนย์ Energy Reform ได้เลยเรามีไว้บริการราคาย่อมเยา
มีไหมครับว่าลูกค้าถ้าไม่พอใจนี่สามารถทำยังไงได้บ้าง
ถ้าสมมติติดไปแล้วไม่เหมือนกับราคาคุย แล้วอยากได้ยี่ห้อไหนเดี๋ยวเราติดให้เลยสมมติติดของเราไปแล้วบอกไม่ดีคุณอยากติดยี่ห้ออะไรติดให้เลยแล้วจะรู้ว่ามันแตกต่างโอ้โหรู้อย่างนี้
อ่า
ไม่น่าถอดของเก่าออกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นแล้วนะครับว่าฟิล์ม VDEN เนี่ยมันดีแค่ไหนคือตอนแรกผมก็ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เห็นทั้งตู้เห็นทั้งคุณนันประสบการณ์30 ปีเนี่ยถ้าใครอยากลองนะครับสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะครับ